สนุกมากเลยค่ะ
พี่ใหม่เป็นไรอ่ะพี่ใหม่
เติมน้ำ
พี่ลี่
โอ้วันนี้พี่เกดก็เลยมาเลี้ยงน้องเซนแทน เอ้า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 
เย้ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่หลังกระบะนี่มีใครบ้างมีนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนมีพี่ลินด้วยน้องเซนอยู่ไหนคะ
น้องเซนหลับ
แอบลูกมาเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ธันวากำลังทานไอติมใช่ไหมครับนี่พี่ๆเขาก็เลยทางข้างหลังกระบะนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีนี่เลย สวัสดีครับน้องเซน <laughs> น้องเซนทำหน้านะ ตอนนี้พี่ลินไปเล่นน้ำด้านหลังกระบะนะคะ โอ้วันนี้พี่เกดก็เลยมาเลี้ยงน้องเซนแทน เอ้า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  อยากกินเหรอน้องเซนอยากกินไอติมเหรอลูก โอ้อยากกินไอติม โอเคโอเคโอเค ดูจีหน้าใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณพี่ หน้าน้องเซนใหญ่เบ้อเร่อเลยใช่ไหมครับ เต็มกล้องเลยครับพี่พี่ตอนนี้น้องเซนกำลังตื่นนะคะทุกคน
ทุกคนก็จะคึกคืนแบบนี้เลยคือแบบสนุกมากนะคะทุกคนนะคะ
พี่มาขอขาน
พี่แก้วพี่แก้วสวัสดีค่ะ โอ้โห ก็จะมีแบบน้ำเย็นแล้วก็น้ำเย็นนะคะทุกคนคือมีกันเยอะแยะแล้วเลยนะ น้ำเย็น โอ้โห โคตรหนาวเลยทุกคนหนาวมากหนาวมากพ่อแม่เก๋กับพ่อแบงค์นั่งข้างหน้านะคะน้องก็น้องธันวานะทุกคน นี่ สนุกไหม สนุกไหม
สนุกสนุก
แล้วสาดน้ำเลย หนาวมากเลยทุกคน คือคนเล่นน้ำเยอะมากแล้วก็รถติดเยอะมาก อยากกินลูกชิ้นอ่ะพี่
จอดได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ตามไป
ไม่อยากกินลูกชิ้นอ่ะ
จอดได้เลยค่ะพี่ตามไปจอดได้เลยค่ะพี่ตามไป
สนุก ชูสองนิ้วแล้ว สนุกมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่ารถจะติดนิดนึง นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลย หนาวมากทุกคน เอาแต่น้ำไม่เอา พี่แก้วพี่ไม้ สนุกไหมสนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
หนาวหนาวหนาว น้ำแข็งเป็นก้อนๆ ว้าว ว้าว
นี่นะคะเกลลี่เป็นไงบ้างคะด้านข้างหลัง
เย็นมากค่ะ
เย็นมากนี่ เพราะอ่าอยากไปนั่งข้างหน้าหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอพี่ไม้เป็นไงบ้าง สนุกนะ
เล่นเรื่อย
โอเคพี่ลุยพี่ลุยหนาวไหมพี่ลุย หนาวมากเลยเหรอ
ชื่ออะไรนะ
อ่ะพี่ใหม่เป็นไรอ่ะพี่ใหม่พี่ใหม่เป็นไรอ่ะพี่ใหม่พี่ใหม่ตาแดงมากเลยนะพี่ใหม่น่าจะถอดถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนนะ
ใช่
พี่ลี่ หน้าหน้าปะโดนโดนหนุ่มๆปะแป้งนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อพี่เกพร้อมไหม
พอแล้วค่ะ ใครมาสาดสกรีระวังน้ำแข็งนะคะ
อันนี้ต้องห้ามเอาไปสาดนะเข้าใจไหมคะ
ดูแลเอาไปแช่ไว้ให้น้ำมันเย็น
โอเคตอนนี้เราได้น้ำเย็นกันเหรอ
แช่น้ำเย็นนะคะ
มาเดี๋ยวเรามาดู
นี่
มาดู เย็นเดี๋ยวเราไปหาที่เติมน้ำนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำเราห่มดแล้วนะคะ
ใช น้ำหมดแต่คือตอนแรกเราคิดว่าน้ำแข็งจะละลายก็เลยไม่ได้เติมนะคะ แล้วมันไม่ละลายเพราะมันก้อนใหญ่มาก
ใช่เพราะว่าที่นี่มันยังไม่มันไม่ไม่ค่อยมีใครให้เติมนะลูกเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาน้ำกันข้างหน้าไปค่ะไปกันเลย
ใช่ ใช่
ไปเลย
พี่ใบเป็นไงบ้างคะสภาพตอนนี้โอ้โห
สนุกมากเลยค่ะทุกคน เวลาแวะปั๊มต้องเติมหน้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าสาดมาแล้วหน้าก็ อย่างเงี้ย
โอเคไปเลยค่ะไปได้
น้ำมันแบบ เย็นมาก สนุกไหม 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 สนุกเยอะไหม สนุกเยอะไหม สนุก
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังเติมน้ำแล้วนะคะเราได้ที่เติมน้ำแล้วนะนี่ยี่สิบบาทได้สองถังเลย
เย้
โอ้โหตอนนี้ทำมากำลังเต้นนะคะแดนอยู่ <laughs> ใส่ตูดด้วยใส่ตูดดิใส่ตูดใส่ตูด